มามามาพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเชฟ ลาวไปซิดเบ็ดมา ได้ปลาดุก ปลาดุกตัวบักใหญ่พี่น้องเบิ่ง ได้มาแล้วก็มาไล่ความคาว มาลวกน้ำ ลวกน้ำร้อนออก ให้เมือกมันออก ให้มันหายคาวซั่นว่า เพิ่นไปซิดเบ็ด ปักเบ็ด ได้ปลาดุกกับช่างประจำร้านนั่น ได้ปลาดุกใหญ่มา เพิ่นสะออนหลาย โอ้ เอามาโชว์ผู้นั้นผู้นี้ เบิ่งดูเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยัง มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน พุ้นน่ะ พอไล่เมือกออก ลวกน้ำร้อน ล้างความคาว ไล่เมือกออกมา ป๊าด พี่น้องเจ้าเห็นไข่ปลาดุกบ่ อิหยังมาโพดโพแท้ คันแบบนี้มันบ่แม่นไข่ปลาดุกแล้ว มันเป็นไข่ปลาดุก นี่ก็มาทอดก่อนพี่น้อง ทอดให้กรอบๆ ชุบแป้งทอดให้กรอบๆ นะ ทอดแล้วแล้วก็มาพักไว้แบบนี้ล่ะพี่น้อง บัดนี้ลาวสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ เอ้า ถามพวกข้อยว่า กินเมนูหยังดีเฮามื้อนี้ เพิ่นว่า ก็พากันว่า อ้า ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ซั่นว่า เออ โอเค โอเค ซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็เริ่มประกอบเมนูบัดทีนี้ เอา เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่อง พริกกระเทียมมา หอมมา ซอยๆ มา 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 สิผัดสู่กิน มา ได้เครื่องแล้วเพิ่นก็เฮ็ดลงผัดซะบัดนี้ เอ้ย คุบถีบ พากันจามอยู่ เอาเข้าไป ข้างร้านกันจามกันอยู่ทวนๆ พริกแกงหอมต่างๆ แล้วก็มาผัดโป่งเลงโป่งเลง โอ้ย แสบดัง แสบปาก แสบคอ ยืนจามกันฮัดชิวฮัดชิวอยู่ เชฟแล้วก็คั่วพริกคั่วหยังให้มันหอมก่อน เออ ใส่น้ำต๊อกลงไปซั่นว่า น้ำซุป เอาคั่วต่อบัดนี้ เอามึง ลาวสิเฮ็ดหยังอีก เออ เออ เอา อิหยังบัดนี้ ใส่หยังบัดนี้ แกง เหยาะนมใส่จักหน่อยเพิ่นว่า เออ เอา เบิ่งดู เอาคั่วไปบัดนี้
วางบ่ได้เชฟกับช่างข้อยพุ้นน่ะ คันหาบ่เห็นกันพุ้นเด้อ อยู่เลาะป่าฝั่งตรงข้ามถนนฟากทางพุ้นละ เพิ่นไปหาใส่เบ็ดกัน สองอ้ายน้องเพิ่นน่ะ โอ้ย ก็ไคอยู่ดอกพี่น้อง ก็หมานอยู่ หมานของเพิ่นอยู่ ไปยามใดก็ได้ติดไม้ติดมือมาเฮ็ดสู่กินอยู่ ไคแน่อยู่ดอก แต่ว่าคันหาโตบ่พ้อก็พุ้นละ ไปนำหาอยู่นำทุ่งนา ข้ามฟากไปทางพุ้นละ คักอยู่ดอก หากินหมานฮ้าย
ก็จั่งว่านี่ล่ะ ไคแน่อยู่เพิ่นเฮ็ดสู่กิน
เอา บัดนี้ซิมเบิ่ง เป็นใดบัดนี้ เอ้า เดให้ผู้นั้นผู้นี้ซิมบัดนี้ เอา โอเค เข้าท่าแล้ว ซั่นว่า ใส่โหระพาลงไปบัดนี้ ผัด เอาคนต่อไปบัดนี้ โป่งเลงโป่งเลงต่อไป เอานี่ บัดนี้อย่าคนแฮงเด้อ โคเลโคเลให้มันเข้ากันซื่อๆ ซั่น โอ้ ทรงคือตัวละพี่น้อง เบิ่งน่ะ เข้าท่าอยู่เด้ โอ้ สะออนปลาดุกโตใหญ่หลาย ปลาดุกนาหยังมาโตใหญ่โตอ้วนเนี่ย ไข่เต็มท้อง ข้อยว่ามันกินปลาเข็งเข้าไปบ่ เมื่อวานได้มาโตไข่ใหญ่ๆ เอา คือไปบัดนี้ นั่น เรียบร้อย ไปไปไป จัดจานกินข้าวเฮาบัดนี้ ซั่นว่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดทีนี้ โอ้ย หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ตักข้าวมา ขอข้าวสีหลายๆ เติบมื้อนี้ หิวเว้ย แนวกินก็เป็นตาแซ่บฮ้าย มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดมาช้าอดเด้อ ข้อยสิบอกให้เด้อ มื้อนี้นี่ข้อยบ่จ่งเด้อ ข้อยสิบอกให้ พุ้นน่ะ หน้าตาเจ้าเบิ่งดู โอ้ย ข้าวสวยฮ้อนๆ ซะละบัดนี้เนาะ โอ้ย คักๆๆ
เดี๋ยวๆๆ ซั่นว่า น้องพนักงานเสิร์ฟก็ เดี๋ยวๆๆ มาถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปก่อน พุ้น สาวเสิร์ฟร้านข้อยเป็นจั่งใดพุ้น พุ้น โอ้ย ท่าใดก็บ่คัก